Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพผู้ติดตามบนไลน์มากกว่า สามแสน คน แถมยังมีบริการเติมเกม แอล แอล พี ซี ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้น หรือจะซื้อบัตร Riot Card บนเว็บพร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือนก็ได้นะ และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายฮะ เพียง แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยฮะ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดู Gangplank กันนะฮะเป็น Gangplank top lane นะเกมนี้เจอกับเจที่ top lane นะนะ Gangplank เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็น Ignite กันเนาะเล่นใน solo rank เนี่ยก็จะเป็น Ignite กันเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันเป็นตัวที่ยืนเลนตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็สามารถที่จะ join fight ได้เข้า fight ได้ด้วยการแค่กด ulti ฮะกด ulti ก็สามารถที่จะเข้า fight ได้แล้วนะเพราะนั้นก็เลยเอาเป็น Ignite มาฮะในการ solo kill ในเลนซึ่งเป็นตัวที่ solo kill ได้เก่งมากๆนะ auto Q รัวๆฮะกด skill Q ใส่รัวๆแล้วก็หาจังหวะในการตีติด passive แล้วก็จุด Ignite เนาะมันเป็นตัวที่ solo queue เก่งแต่ Gangplank นะก็มีความเล่นยากในแบบของตัวมันเองอยู่แล้วเนาะบางเกมเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าบางเกมเนี่ยถ้าจัดก็จัดหนักไปเลยนะจัดแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยอะแต่บางเกมถ้าเกิดมันก็โอเคอะถ้าจัดมันก็ต้องซ่อมฟาร์มแก้ฟาร์มกันแบบรัวๆเกมนี้มาดูกันฮะว่าจะออกเหรียญหน้าไหนนะจะจัดหนักหรือว่าจะ solo queue แบบยับยับเดี๋ยวต้องมาดูกันเกมนี้อัพ skill E มาก่อนด้วยฮะ <coughs> น่าสนใจฮะอัพ skill E มาก่อนเดี๋ยวเจสนะเจสก็ดูระแวดระวังฮะเพราะว่าเจสก็เห็นไปแล้วนะว่า Gangplank เนี่ยอัพ skill E มาก่อนนะ ลาดไปฮะได้ minion มาสองตัวเจอ Gangplank นะเราสามารถออกเป็น Doran Shield มาได้นะถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบเบื่อการตอดเบื่อการแซวของ Gangplank อ่ะอู้มีการ trade กันนะแต่ว่า Gangplank ได้เปรียบกว่าอย่างแน่นอนนะด้วยเรื่องของ passive นะตีแล้วติดไฟไหม้ฮะซึ่งมันรุนแรงมากๆ trade กันไปฮะเสียเลือดไปเจสต้องระวังนะเพราะว่า Gangplank เนี่ยสามารถที่จะได้เราได้นะ damage นี่คือแบบเซอร์ไพรส์มากๆแต่ว่ากากัสอยู่หลุม raptor ฮะอาจจะขึ้นมาซ้อนเจสได้ฮะ Gangplank นะตอนนี้เลเวลสามเป็นที่เรียบร้อยฮะยังไม่ได้อัพ skill นะมีไดอาน่านะที่เดินเข้าป่าไปฮะอาจจะไปเจอกับกากัสนะแล้วจะมีการบวกกันนะถ้ามีการไปซ้อน Gangplank สามารถที่จะไปซ้อนได้เหมือนกันนะเขาเล่นแบบล็อกจอนะเล่นเล่นแบบล็อกจอซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียฮะการเล่นแบบล็อกจอนะ บางทีเวลาเราเล่นแบบล็อกจอเนี่ยบางทีเราไม่ได้โฟกัส minimap เอออาจจะโดนแบบอยู่ดีป่าโผล่ข้างหลังอะไรเงี้ยก็เป็นได้อะ จบสี่เป็นที่เรียบร้อยฮะยิงต่อเซลไปเจส mana หมดแล้วนะแต่ว่ามี teleport นะไม่น่าใช่ปัญหาอะไร แม่เล่นตัวระยะไกลนี่ยังดีหน่อยนะโดน Gangplank แซวแบบยากหน่อยนะถ้าเล่นตัวตีใกล้นี่คือแบบโดนยิงแบบรัวๆเลยฮะเล่นยากมากๆ ไดอาน่าทำดีอะเมื่อกี้นี้ไดอาน่าทำดีนะสามารถที่จะไปไล่กากัสออกไปได้อะไมางั้นเนี่ย Gangplank ไม่สามารถที่จะเล่นแบบนี้ได้อย่างแน่นอนนะเป็นกากัสที่อาจจะโดนไล่โดนแซวเลือดโลไปนะก็เลยจังหวะในการ gank Gangplank ก็เลยหายไปอะก็เลยทำให้ Gangplank เนี่ยสามารถที่จะเล่นแบบนี้ได้กดดันได้ต่ออะ การเล่นป่าแล้วเราสามารถที่จะ invade ได้หรือว่าหาข่าวหาข้อมูลได้เนี่ยจะส่งผลดีต่อเพื่อนในเลนมากๆอะ อู้ solo kill ไปฮะจังหวะนี้ แม่เซียนจัดๆนะ มีไดนามาช่วยดัน wave นะ เวลาเราเล่น Gangplank เนี่ยเลนเรามันก็จะดันได้อยู่แล้วแหละด้วยด้วยการที่แชมเปี้ยนเนี่ยเป็นตัวที่แบบดันเลนเร็วเนาะถังของเขา การต่อของเขามันดันเลนได้เร็วอะ่ะเพราะนั้นเราก็ต้องระวังเรื่องของการโดน gank ด้วยนะฮะการเล่น Gangplank เนี่ยยังไงก็ต้องโดน gank อยู่แล้วแหละ สู้ยากเหมือนกันนะเจอ Gangplank นะต่อให้เจ๊เป็นตัวตีไกลก็ตามนะก็ไม่ได้แปลว่าจะสู้ Gangplank ได้ง่ายๆนะเพราะว่า Gangplank เนี่ยมัน skill Q ก็แรงฮะแล้วก็มีถังด้วยนะยิ่งเอาเป็น Ignite มาด้วยฮะก็ยิ่งเก่งเข้าไปใหญ่ มีไหนจะมีกินทรงกินส้มอีก อุ้ยแล้วเจ๊ตัดใจบวกฮะอู้เพราะว่ามีกากัสมาแต่ว่า Gangplank นะกด ulti ไปฮะกากัสรอ ulti ของ Gangplank หมดนะพยายามที่จะแซวไปก่อนนะ wave minion ใหญ่ฮะการเข้ามา gank นี่อาจจะทำได้ยากฮะ ไล่ยิงไป เอาละฮะจังหวะนี้จะมีการเอาเพย์หรือเปล่าฮะเจสยิงถังไปแล้วก็ โอ้แลกได้ตัวหนึ่งอะโอเค ถือว่าใช้ได้ฮะ เมื่อกี้นี้ถ้า dodge skill ได้นะ dodge ยิง Q ของเจสได้หรือว่า dodge ถังของกากัสได้ผมว่าได้เล่นอยู่นะเมื่อกี้นี้ เป็นตัวเก่ง Gangplank นี่เก่งจริงๆเป็นแชมเปี้ยนที่เก่งมากแต่ว่า ก็ต้องเล่นให้ช่ำอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวที่เล่นง่ายฮะ เกมเสียเปรียบเล่นแบบไหนเกมได้เปรียบเล่นแบบไหนนะอันนี้เราต้องรู้ว่าถ้าเราจะเป็น main champion ตัวหนึ่งจริงๆเนี่ย เกมนี้ดูทรงน่าจะมาดีอะ กากัสไม่ได้ขึ้นมาวนให้เจสบ่อยเพราะว่าตัวเองก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะเจสพยายามที่เข้ามา trade นะเพราะตัวเองเป็น phase rush ฮะ ต้องแฟดเลยฮะต้องแฟดเลยฮะแล้วก็น่าจะโดนได้นะ เรียบร้อยฮะหมับพอให้โอ้ เจนะพยายามที่จะเข้ามา trade มาแซววะแต่ว่าโดน Gangplank วางถังแล้วก็ไล่ยิงใส่อะ ไม่รอดอะ เวลาเราเจอ Gangplank เนี่ยเราจะต้องเล่นตัวที่มัน เรียกป่ามาได้หรือว่าเป็นตัวที่แบบ all in เข้ามาเลยอะเออผมว่าน่าจะได้อยู่อะถ้ามา trade trade แซวๆกันผมว่า Gangplank นี่น่าจะกินขาดอะ แบบเรเน็กก็อาจจะได้ไหม เรเน็กเอลิเลียอะไรอย่างเงี้ยใช้ skill play สู้กันเลยอะ พอดูเจสเล่นนี้รู้สึกว่ามันดูสู้ยากนะ คือพอไม่เข้าไปสู้ Gangplank ใช่ไหมก็โดน Gangplank แซวพอเข้าไปสู้ Gangplank ก็หันสวนหน้าขมำอะ โอ้เล่นยากมาก เขาเลนมาฮะตอนนี้ไดอาน่ามาซ้อนอยู่ที่ top lane นะเพราะว่าเลนของ Gangplank เป็น big wave อะ ไดอาน่าโผล่มาข้างหลังอะ Gangplank ยิงถังใส่ไปก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง kill ที่ไม่น่ามีปัญหาอะไรอะกดแฟดไปแล้วกด skill Q ใส่อะ เจสก็เสีย minion ไปฮะน่าจะสอง wave นะครั้งนี้ สี่หนึ่งอะตอนนี้สกอร์นะถือว่ามาดีฮะมาแบบแบกเลย เลเวลเก้าเป็นที่เรียบร้อยฮะตีเพจป้อมต่อฮะ ไม่น่าจะต้องกลัวอะไรแล้วนะต่อให้มา สองหนึ่ง ผมว่า Gangplank ก็น่าจะพอไหวนะพอฟัดพอเหวี่ยงอะ เจสไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่า Gangplank กลับบ้านหรือเปล่าวะก็เลยเล่นแบบกล้าๆกลัวๆอยู่นะตอนนี้ ดูอะ ตีถังแบบเซียนจัดนะแล้ว solo queue อีกแล้วอะโอ้โห damage ไอ้เหี้ยแรงเกินไปป่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ใครจะเล่นน่ะเจอแบบเนี้ย อ่าผมว่าถ้าเจอแบบนี้ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์การเป็นเจสนะผมว่าเราอาจจะ ต้องปล่อยป้อมอะผมว่ามีวิธีเดียวอะคือพยายามสู้ต่อไปก็คงไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ และการที่เรามีป้อมอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เราโดนได้โดนวนได้แบบบ่อยอะเออเนี่ยแล้ว teleport มาก็น่าจะโดนได้อีกรอบหนึ่งนะมีเซนน่ามาด้วยรอบนี้ ใครแทงเอ่ย เป็นเซนน่าที่แทงป้อมอยู่ฮะแล้วไดอาน่าเข้าไปเก็บ kill มาได้ฮะ บางทีเวลาเราเล่นแล้วเราเสียเปรียบเนี่ยเราจะปล่อยป้อมไปเลยก็ได้นะไม่ต้องไปกันนะไม่ต้องไปฝืนกันนะเพราะว่า บางทีการมีป้อมอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เราโดนวนโดนได้ได้แบบรัวๆไม่จบไม่สิ้นเนี่ย นะเวลาเราเสียเปรียบเราก็อาจจะแบบปล่อยป้อมช่างแม่งไปเลยก็ได้แล้วก็ไปเดินสักพักหนึ่งรอให้ป้อมระเบิดแล้วค่อยกลับมาฟาร์มก็ได้นะ เพราะว่าถ้ายื้อต่อไปเนี่ยก็เล่นยากเข้าไปใหญ่อะ เกมนี้ถือว่าภาพมาดีอะเป็น Gangplank ที่ไม่ได้โดน gank โดนวนนะ ถ้าโดน gank โดนวนภาพก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะ ยืน top lane รัวๆครับเพราะว่าตัวเองไม่สามารถที่จะซ้อนเพื่อนได้อยู่แล้วอะได้แค่ ulti ช่วยเพื่อนนะแล้วจังหวะนี้ไดอาน่าเข้าไปรวบสวยมาพร้อมกับถัง Gangplank นะจัดไปห้าร้อยอะ ออเรนโซเนี่ยตัวระเบิดไปเลยฮะเมื่อกี้นี้แล้ว top lane นะเหมือนจะมีการ fight กันเกิดขึ้นนะจังหวะนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีการ outplay หรือเปล่าแล้วยิงถังสวยมากๆฮะฝั่งตรงข้ามนี่ต้องแบบวิ่งกันโอลหม่านเลยนะ อู้แล้วมีการกัดมาซ่อนข้างหลังด้วยฮะก็อืมทำ damage ไว้เยอะฮะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเยอะเกินไป ถ้าทักสามตัวเนี่ยพอไหวอันนี้ล่อไปสี่นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ สิบสี่นาทีแล้วนะตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นเป็นรองเท้าชิ้นใหญ่มาเลยนะขึ้นแต่ item damage อะ แล้วข้างบนนี่คืออะไรอะสามสี่ตัวทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะ แหม Gangplank มาดักนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะรู้ว่าไม่น่าจะเดินมานะ โอ้มีกด Far Sight อะกด Far Sight เพื่อเรียกแขกนะอันนี้เป็นสูตรเตี๋ยวอะ ยืนในพุ่มอะรอในพุ่มแล้วเราก็ปัก Far Sight ไปพุ่มที่เราอยู่อะเผื่อฝั่งตรงข้ามหิวเงินนะเดินมาเคลียร์เดินมาอะไรก็น่าขมำอะนะเขาเรียกว่าสูตรรู้เตี๋ยวอะสูตรนี้ ไม่ไม่ค่อยได้ผลนะส่วนใหญ่จะจะเสีย Far Sight ฟรีๆมากกว่า กลับมาที่ top lane นะตอนนี้เจสเลเวลเก้านะเลเวลตามอยู่สองเลเวลว่า Gangplank ulti กำลังจะขึ้นนะ พอ ulti เรามันสามารถช่วยทีมได้เราสามารถที่จะเล่นแบบดึง space ได้แบบสบายๆเลยอะ เนาะเราก็ยืนอยู่ top lane นะยืนอยู่นั่นนะใครมาก็ลองสู้ลองอะไรฆ่าได้ก็ฆ่าฆ่าไม่ได้ก็ช่างมันนะเราก็ปล่อยให้เพื่อนไปทำอย่างอื่นนะ ทิศนานะทิศนาฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เกิดเช่นกันนะ ไม่ใช่ว่า Gangplank เกิดคนเดียวนะฝั่งตรงข้ามก็เกิดอะ กากาดาตีลิฟไปเหมือนจะมีการ fight กันหรือเปล่าวะไดอาน่าเหมือนจะโดนไล่จับอยู่นะโยเน่ไปไล่เตียวเล่นโซวะไดอาน่าโดนจับไปเรียบร้อยฮะเกมนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะ กลับขึ้นมาที่ top lane นะเจนนี่ยังดูสู้ Gangplank ยังไม่ได้เลยนะด้วยเรื่องของ item ด้วยเรื่องของ เลเวลนะยังดูสู้ยากอยู่ฮะแต่ว่าเดี๋ยวพอผ่านเวลาไปฮะก็น่าจะเริ่มสู้ได้แล้วผมว่าน่าจะเป็น match-up ที่ใครใครดักพุ่มก่อนได้เปรียบจังหวะนี้ดูทิศนาฮะยิงแบบคอระเบิดไปเลยฮะ โอ้ยตีเพจกำลังเพลินๆนะตีป้อมกำลังเพลินๆนะ แล้วก็บึ้งหน้าขมำไปแล้ว ไดอาน่าไปดักยืนอยู่นะแล้วทิศนาเดินมาเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นไดอาน่าที่ตัดสินใจเปิดเข้าไปนะ Gangplank ยิงถังไปแต่ว่าไม่ถึงนะไดอาน่าพยายามที่เข้าไปทำ damage ได้มากที่สุดนะแต่ว่าทิศนาก็ยังเอาชีวิตรอดไปได้ฮะเป็นเจนนะที่ยืนอยู่เดียวดายยืนอยู่ลำพังวาเวะ นิ่งไปแล้วฮะมีกากัดอ้อมมาชนไปแต่ว่าไม่โดนนะตอนนี้กากัดพยายามที่จะหลบซ้ายหลบขวาอยู่ฮะทิศนาโผล่มาจากพุ่มแล้วยิงแบบคอระเบิดไปเลยฮะ หน้าขมำฮะเมื่อกี้นี้ มาดัน minion นะไม่ให้ minion เนี่ยเข้าไปลึกเกินไปแล้วก็รอที่จะเล่นแถวบารอนนะแต่ว่า map มืดนะไม่มี Far Sight สักคนเลยเหรอฮะ กูต้อง ulti เช็คอะ เอาละจังหวะนี้โอ้โหเรือทิซานกระโดดใส่มา ถังใส่ไปแต่ว่าทิซาน่ามีเกราะอะ โอ้ ทีมไม่มีฟาไซส์เลยฮะไม่มีฟาไซส์ก็เลยไม่สามารถที่จะ เช็คบาลอนได้เลยอะ ดูทิซาน่า ไอ้บ้าเอ้ย carry บ้าอะไรเล่นขนาดนั้นได้วะโอเคฮะยอมเป็นที่เรียบร้อยนะ เกมนี้ก็ถือว่า โอเคถือว่าดีนะแต่ผมว่าเจสเนี่ยท่าแปลกๆท่าแปลกๆอืมเราทิศนาก็เกิดด้วยก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยเล่นยากเข้าไปใหญ่อะนะ เอ ดี Carry เกมนี้ฮะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นอันจบสิ้นนะ ถ้าได้สักห้าคิวหกคิวเนี่ยก็ถือว่าจบสิ้นแล้วเล่นยากแล้วเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งแบกมากๆถ้าเทียบกับตำแหน่งอื่นนะ Gangplank เห็นไหมหกคิวดูยังเล่นยากอยู่เลยนะทิศนา เจ็ดแปดคิวนี่ดูแบบแบกระเบิดเออนะมันเล่นยากนะเวลาที่ carry ฝั่งตรงข้ามเกิดเนี่ย สู้ยากมากๆโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ